บทสวดความสิ้นสุดแห่งโลก นิสสิตัสสะจลิตัง ความหวั่นไหวย่อมมีแก่บุคคล ผู้อันตัณหาและทิฏฐิอาศัยแล้ว อนิสสิตัสสะจลิตังนัตถิ ความหวั่นไหวย่อมไม่มีแก่บุคคล ผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้ว จลิเตอสติปัสสัทธิ เมื่อความหวั่นไหวไม่มี ปัสสัทธิย่อมมี ปัสสัทธิยาสตินตินโหติ เมื่อปัสสัทธิมี ความน้อมไปย่อมไม่มี นติยาอสติ อาคติคตินโหติ เมื่อความน้อมไปไม่มี การมาและการไปย่อมไม่มี อาคติคติยาอสติ จุตูปปาโตนโหติ เมื่อการมาและการไปไม่มี การเคลื่อนและการเกิดขึ้นย่อมไม่มี จุตูปปาเตอสติ เนวิทะนะหุรัง ณอุภยมันตเร เมื่อการเคลื่อนและการเกิดขึ้นไม่มี อะไรอะไรก็ไม่มีในโลกนี้ ไม่มีในโลกอื่น ไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสอง เอเสวันโตทุกขสะ นั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ละ